ครับก็มาถึงคันที่สองนะครับรอบนี้นะครับประมาณสามทุ่มนะครับพอดีเฮ็ดจากสีถาดมาพี่น้องเด้อมาไชยวานต่อเลยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นขั้นแรกของไชยวานเลยนะครับ อุดรนะครับในอำเภอไชยวานเลยนะครับ รู้สึกว่าคันนี้ สร้างไว้สองเดือนกว่าแล้วบ่พี่น้องเฮ้ยไอ้สองเดือนกว่าเดียวเนาะ สองเดือนกว่าไปเฮ้ย
ถือว่าสองเดือนแล้ว
สองเดือนกว่านะครับพอสิได้มารอบว่าหันมันเอาขึ้นมาบ่เบิดก็เลยว่าสิเอามารอบนี้นะรอบมาสีถาดรอบว่าหัน นี่ก็ได้ได้รอบนี้พี่น้อง เพราะว่ามัน บ่แม่นว่าสั่งสิได้ปุ๊บเลยเด้ครับหาลางคนก็ได้ปุ๊บก็มีถ้ามันบ่ทันได้เต็มคันนะครับ มันแล้วแต่ช่วงนะครับแล้วแต่โอกาสของเขา อยู่ที่บ้านอีหยังบุ บ้านหยังก็
บ้านน้องเรือก็ได้ครับน้องเรือน้อง
บ้านหนองเรือล่ะค่อยเอิ้นเอื้อนไงบ้านหนองเรือนะครับ นี่บ้านหนองเรือนะครับอำเภอไชยวานบ่บ่ไกลจากตัวอำเภอหรอกครับใกล้ๆนะครับตัวนี้ เป็นห้าสิบแรงสีส้มเหมือนคันเมื่อกี้เลยนะครับที่อยู่สีธาตุนะครับ ห่างกันประมาณสี่สิบ กิโลได้นะครับ กะขี่รถมาประมาณสี่สิบนาที โดยประมาณนะครับ ก็ก็มาเรื่อยๆเอาพี่น้อง นี่ กะเขตกันมันมืดนะครับ แต่ละเสียปักไฟไหมสดชื่น เสียบรถ ครับ มื้อนี้ต้องได้สองคันนะครับประมาณสี่ทุ่มครึ่งกะ น่าจะเสร็จนะครับสี่ทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ที่เดินทางไปจังหวัด หนองบัวลำพูนากลางประมาณหนึ่งร้อยสามสิบโลน่าจะได้นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบโลก็ประมาณสองชั่วโมงนะครับพี่น้อง สองชั่วโมงก็สิประมาณฮอดตีหนึ่งผลละเบิ่งทรง ตีหนึ่งถึงที่ได้นอนครับนอนน้ำปั๊มพี่น้องเด้อ น้ำก็ไม่ต้องอาบมันแล้วอากาศมันหนาวอากาศมันหนาวมันก็ประหยัดน้ำดีพี่น้องเด้อช่วงนี้เด้อ อาบน้ำไหมลูกชิ้นวันนี้อาบน้ำไหม ฮะ
อาบไม่ได้แล้ว
โอ้ยไม่ต้องอาบหรอกเช้าอาบเด้อผู้ใดอาบน้ำดิแจ้งตำรวจมาจับ อากาศมันหนาว นานนะครับแจ้งแล้ว เป็นห้าสิบแรงนะครับ ยังขาด เฮ็ดดีๆผู้ใดเฮ็ดขาดซื้อใส่เลย บ่เกี่ยวดอก ไฟขาด นี่ครับ
มันใช้งานหนัก
บ่หนักดอกพอพอดีๆนี่แหละ โอเคพี่น้องเนาะจึงมาติดตามผลงานของเขาได้เลยนะครับตอนนี้นะครับผมครับเราจะทดลองนะครับหลังจากเขาติดมาประมาณชั่วโมงกว่านะครับ เดี๋ยวจะทดสอบนะครับผม หลังจากติดนะครับตัวนี้ เป็น แอล ห้าสิบ นะครับอยู่ไชยวานนะครับเด้อพี่น้องเด้อบ้านหนองเรือนะครับพี่น้อง สายไฟได้สดชื่น พอแล้ว เดี๋ยวมาเห็นว่ะ มันมืด รอบใดก็รอบนั้นพี่น้องมืดคือเก่า ยกสูงคือเก่าพี่น้องการ การวางระดับดินก็เกี่ยวได้ง่ายๆครับพี่น้องเห็นบ่ แล้วก็ตัวรับนะครับหน้าที่หน้าสามรับกันได้ สร้างสมดุลให้กับความแข็งแรงให้เฮาพร้อมนะครับ คอก็เป็นสองสเต็ปนะคือเก่าแหละครับเด้อ เป็น กระบอก control แยกเบิดนะพี่น้อง เหล็กรางน้ำทั้งคันนะครับติดสติกเกอร์ให้สวยๆนะครับผม ที่สำคัญติดตั้งฮอดหน้าบ้านนะครับแต่ว่า เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ต้องรอจักหน่อยครับเพราะว่างานผมมันหลายนะครับต้องเนี่ยแต่อ้ายแล้วก็สองเดือนนะครับจังไดนี่ ก็ที่ได้มานะครับ มันพรวนทั่วประเทศเอารถ นี่ วนทั่วประเทศเลยนะครับ รอบเสร็จไชยวานเสร็จนะครับผมก็จะเดินทางต่อไปจังหวัดหนองบัวลำพูเลยนะครับ นี่เลย เลยเห็นเลยหนองบัวไปนะครับไปนากลางนะครับ หนองบัวเสร็จก็ต้องไปนากลางจังซี่นะครับก็ร้อยกว่าโลพุ่นละ นะครับตัวนี้ ก็คือเก่าคือคันว่าหันล่ะครับบ่ต่างกันดอกเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับสีส้ม เหมือนเสา เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับเดี๋ยวไปเจอกัน เอ็ม เจ็ดสิบ เหรียญของใหญ่จักหน้อยนะครับเหมือนเสา นะครับเดี๋ยวปีนเฮ็ดนะครับรุ่น เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับล้อใหญ่ตัวสูง นะครับ นะครับพอแล้วก็สั่งแล้วประมาณสองเดือนด้วยกันนะครับ เอ็ม เจ็ดสิบ ของหนองบัวลำพูนะครับ ว่ามันเทียวๆนะครับ <laughs> สร้างโดนเติบถึงที่ได้นะครับทุกคนเลยแต่ว่าก็มีหาลางคนฝึกเนี่ยก็ได้เร็วนะครับมันก็แล้วแต่จังหวะเขาไปนะครับ เขาไปไกลไปไกลหรือว่าผู้ใดเพราะช่วงที่ผมไปอาจจะขาดอยู่ขั้นหนึ่งผมก็เอาพ่วงมาน้ำกันให้มันแล้วไปเลยนะครับ ดีกว่าผมที่แลนนะครับ สองสามรอบ ก็คือเอาทีละหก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 เลยนะครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปพอกันอยู่หนองบัวลำพูกันต่อเลยนะครับ